มารี เบิร์นเนอร์โชว์สกิลทำอาหารในครัวด้วยเมนูสุดพิเศษอย่าง Ravioli พาสต้าอิตาเลียนที่หลายคนอาจคิดว่ายากแต่เธอกลับทำให้ดูง่าย และน่าทำตามได้อย่างสนุกสนานในแบบฉบับของเธอเอง Ravioli เป็นเมนูพาสต้าที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นในเรื่องของแป้งทรงสี่เหลี่ยมที่สอดไส้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ชีส หรือผักตามความชอบ ซึ่งมารี เบิร์นเนอร์ได้โชว์ทุกขั้นตอนการทำตั้งแต่เริ่มต้นทำให้แฟนๆ ได้เห็นว่าเมนูที่ดูซับซ้อนนี้จริง ๆ แล้ว สามารถทำได้ง่าย ๆ ที่บ้าน เธอเริ่มจากการทำแป้งพาสต้าเอง โดยใช้วัตถุดิบที่หาได้ทั่วไป ในครัวอย่างแป้งสาลีไข่ และน้ำมันมะกอกผสมส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันจนได้แป้งเนียนนุ่มจากนั้นคลึงแป้งให้บางพอเหมาะก่อนจะตัดเป็นแผ่นเล็กๆสำหรับห่อไส้ ซึ่งเธอเลือกใช้ชีส และผักสดเป็นวัตถุดิบหลักของไส้ในครั้งนี้ หลังจากห่อไส้เสร็จเธอนำ Ravioli ไปต้มในน้ำเดือดจนสุกกำลังดีและปิดท้ายด้วยการเสิร์ฟคู่ซอสสูตรพิเศษที่เธอทำเองเพิ่มรสชาติให้ลงตัวจนดูน่าทานมากขึ้นไปอีก นอกจากการทำอาหารจะช่วยเพิ่มสีสันให้กับชีวิตประจำวันแล้วมารี เบิร์นเนอร์ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆ ที่ติดตามเธอเห็นได้จากการที่หลายคนชม และพร้อมอมลงมือทำตามหลังชมคลิปของเธอการทำอาหารที่บ้านอาจดูยากสำหรับบางคนแต่มารีได้พิสูจน์ให้เห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นเมนูซับซ้อนแค่ไหนหากเริ่มต้นด้วยใจที่รักการทำอาหารก็สามารถทำให้ทุกจานออกมาน่าประทับใจได้ กิจกรรมการทำอาหารของมารี เบิร์นเนอร์ไม่เพียงแต่สร้างความสุขในครอบครัว แต่ยังส่งต่อความสุข และแรงบันดาลใจให้กับแฟนคลับที่ติดตามเธออย่างต่อเนื่องอีกด้วยใครที่อยากลองทำ Ravioli แบบเธอลองเตรียมวัตถุดิบง่ายๆ และเปิดใจทำตามรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน